โอเคครับ วันนี้ผมจะให้ดูตัว ตัว ยู เอส บี Blaster ตัวนี้นะครับ ก็คือปกติเวลาเราลงกับ ยู เอส ตัว เอฟ พี จี เอ เนี่ย เราดูลงแล้วดูเหมือนว่ามันจะใช้ได้ แต่ในความเป็นจริงมันจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคือเดี๋ยวผมจะบอกว่าลงยังไงให้สำหรับตัวบอร์ด Altera นะครับ ตัว Cyclone สี่ จริงๆก็อาจจะใช้ได้ได้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเราเสียบ ยู เอส บี ดูนะครับเสียบ ยู เอส บี ดู รอแป๊บนึง ยู เอส บี อ่ะเสียบ เสียบหรือยัง โอเค น่าจะเสียบแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าจริงๆมันในตอนเสียบทีแรกเนี่ยอาจจะดูเหมือนใช้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเราก็ไปที่ Control Panel นะครับ Control Panel ตัวนี้นะครับ เราก็ไปดูที่ ตัว Device Manager นะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถามตรงนี้นะครับ เครื่องหมายคำถามตรงนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันยังใช้ไม่ได้นะครับ ใช้บอร์ดไม่ได้ วิธีการก็คือ ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ตรงที่ Update Driver นะครับ คือตอนที่เราลงตัวซอฟต์แวร์เนี่ย Quartus เนี่ยปกติมันจะลง driver ไว้อยู่แล้วนะครับ ที่เวลาเสียบเข้าไปถึงแม้จะลงเหมือนว่าเราจะ install ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเราจะ install driver ได้แต่ในทางปฏิบัติแล้ว เอ่อมัน ยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคือ เอาใหม่นะครับ มาที่ Control Panel แล้วก็มาที่ Device Manager นะครับ แล้วเราก็จะเห็นตัว ตรง Other Device นะครับ มันก็จะถ้าถ้ามันได้มันจะ มาอยู่ที่ตัว Universal หรือ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ให้คลิกขวา ไปที่ Update Driver นะครับ แล้วก็ Browse นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เรา install นะครับ ในที่นี้ก็คืออยู่ใน Drive C นั่นเองนะครับ นะ Drive C เดี๋ยวผมดูก่อน Drive C เราก็ไปที่ Drive C ที่เราลงไว้นะครับ ผมลงเป็น เอฟ พี จี เอ Live ไว้นะครับ แล้วก็ไปไปตรงที่เวอร์ชันนะครับ <coughs> แล้วก็ไปที่ Quartus นะครับนะตรงนี้ Quartus นะมันก็จะมี เอ๊ะอยู่ตรงไหนล่ะอ๋อตรง driver ตัวนี้นะครับ driver ตัวนี้ ทีเนี้ยปกติถ้าเราเลือกมันมีหลายอันเนาะจริงๆบางบางคนก็อาจจะลงแค่อันเดียวหรือสองอันบางทีพอ driver เสร็จปุ๊บเนี่ย เราถ้าเราเลือกตรงเนี้ยเลยนะครับอ่าลองลองดูก่อนก็ได้นะครับ คือบางคนเนี่ย คือผมเคยลองแล้วก็คือว่าถ้าเราเลือกเฉพาะเจาะจงไปเลยเช่นอ่ะผมเป็น USB Blaster นะครับ แล้วเลือกเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็คือ หกสิบสี่ บิตอ่ะสมมติเราเลือกอย่างนี้เลย มันจะได้ไหมซึ่งว่าปกตินะครับก็คือ โอเคย้อนไปใหม่นะครับ browse ไปที่ Drive C นะครับ Drive C นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราลงไว้นะครับเป็นเวอร์ชันนี้เวอร์ชันที่ผมลงไว้ แล้วก็ไปที่ตัว Quartus นะครับ แล้วก็ตัว driver นะครับ บางคนอาจจะเลือกเรารู้อยู่แล้วตัว Blaster เราเป็นแบบไหนเราอาจจะเลือกอย่างนี้เลยก็ได้บางคนบอกนะครับเลือกปุ๊บเราก็เลือก หกสิบสี่ บิตอ้าวคอมพิวเตอร์เป็น หกสิบสี่ บิตอ่าดูนะครับ ผมจะให้ผลมันจะเป็นยังไงแล้วก็โอเคไปนะคอมพิวเตอร์ผมเป็น หกสิบสี่ บิตอ่ะเราเห็นไหมครับ มันจะขึ้น unstable unable นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคือนะให้ให้ไปที่ตัวนี่แหละตัวเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็เลือกตรงที่ driver ข้างบนลงอ่ะหรือคือเราไม่ต้อง specific ให้มัน search หาเองว่ามันจะใช้อะไรนะครับ ลองดูนะครับอ่านะครับเห็นไหมครับ มันก็จะลง driver ได้แล้วเห็นไหมครับ มันก็จะ finish มันก็จะลง driver ได้แล้วนะครับอ่าก็โอเคไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะใช้ได้แล้วนะครับอ่าบางคนบอกว่ามันเป็นเพราะเราลงไอ้นี่ผิดหรือเปล่านะครับไม่ไม่ใช่นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ผมเป็นเนี่ยนะครับ เห็นไหมหกสิบสี่ บิตนะครับ แต่ว่าตัว driver เนี่ยต้องต้องดูดีๆนะครับ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับครับ พอแค่นี้ครับ หลังจากนั้นพอเราลง driver ได้แล้ว เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนิดนึง มันก็จะเห็นว่ามันจะ move จาก other ไปที่อะไรอ่า Altera USB แล้วได้แล้วนะครับ อันนี้ก็อีกเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ทุกคนต้องเจอนะครับตอนตอนที่ลงตัวโปรแกรม Quartus แล้วก็ตัวตัว Blaster นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหานี้นะครับ ขอบคุณครับ